สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำ Cursor เมาส์แบบตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ Cursor เมาส์เป็นรูปลูฟี่นะครับของผมเห็นเมาส์ของผมไหมครับเพื่อนๆโดยการทำ Cursor เมาส์แบบนี้นะครับเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าความสวยงามนี้อาจจะ ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราน่าใช้ขึ้นนะครับสำหรับคนที่จัดหน้าเดสก์ท็อปให้มันเข้ากับธีมอะไรประมาณนี้นะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ adpok ด้วยนะครับผม วิธีนะครับให้เพื่อนไปที่ Google นะครับผม แล้วก็พิมพ์ไปว่า cursor for you นะครับ cursor นะครับ for นะครับ you นะครับ ปุ๊บเข้ามาเสร็จจะมีลิงก์ตัวให้โหลด cursor อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บคลิกเข้ามาก็จะเป็น cursor จะมีหลายหมวดหมู่เลยครับทั้ง animation การ์ตูนหรือว่า celebrity อะไรต่างๆนะครับผมถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำไปที่ cursor set ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรูปแบบเซตนะครับมันจะมี2รูปแบบคือเซต แล้วก็รูปแบบธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะลองรูปแบบเซตตัวนี้ก่อนนะครับ ผมจะลองตัวลูฟี่ตัวนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับปึ๊บดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ไปดูไฟล์ที่เขาให้มากันนะฮะ พอเพื่อนดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆแตกไฟล์ครับหลังจากเพื่อนๆแตกไฟล์ cursor เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนไปที่ Control Panel ครับ แล้วก็เลือกไปที่เมาส์ครับผม ปึ๊บพอมาที่เมาส์เสร็จนะครับ ไปที่ Point Option Pointer ตัวนี้นะครับพอ Pointer เสร็จนะครับกดที่ Browse ตัวนี้นะฮะแล้วก็กดเลือกไปที่ตรงที่เพื่อนๆกด แตกไฟล์ไว้ได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นลูฟี่นะฮะ ปึ๊บนี่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นลูฟี่แล้วนะครับ ตัวนี้ Help Select ดาวน์โหลดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เพื่อนๆก็ลองปรับแต่งดูนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับขณะที่ดาวน์โหลดเราอยากได้ลูฟี่เป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ว่างก็อยากได้เป็นรูป เจ้าตัว ชอปเปอร์นะครับผม ก็ลองไปปรับแต่งแล้วก็ลองเลือกหาตามเว็บที่ผมให้ไว้ เมื่อตอนต้นคลิปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ adpok ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ